การเดินทางท่องเที่ยวในสิงคโปร์ด้วยรถไฟฟ้าสะดวกและรวดเร็วมากๆ แถมประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ และยิ่งตอนนี้มีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสาย ทำให้เราสามารถเดินทางไปยังบางสถานที่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อย่างสถานีออชาร์ดก็เชื่อมต่อกับห้างไอออน เป็นห้างดังที่อยู่บนถนนออชาร์ด เป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมมากมาย นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าร้านอาหาร รวมถึงศูนย์อาหาร
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างไอออนนะ เดี๋ยวจะมาหาของกินเนี่ย เดินวนหนึ่งรอบแล้ว อยากกินร้านนี้ ไปส่องเลย อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่แบบกินง่ายๆ เขามีหลายสาขาจะอยู่ตามห้างนะคะ เป็นข้าวสไตล์ญี่ปุ่น ตามมานะคะ จะไปกินชานมยี่ห้อนี้นะเฮที ไปเข้าไปสั่งกันเลยค่ะ ถนนออชาร์ดนะคะ เป็นถนนที่ยาวไปเลยตลอดเส้นทางก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง แต่ว่าเราไม่ได้มาช้อปปิ้งนะ เรามากินข้าว
สถานีแม็กซ์เวลล์สายสีน้ำตาล แนะนำสำหรับคนที่อยากไปไหว้พระที่วัดพระเขี้ยวแก้วและไม่อยากเดินไกล ให้ลงที่สถานีนี้
ออกทางออกหนึ่งก็คือเป็นวัดพระเขี้ยวแก้วเลย ถ้าเกิดเป็นทางออกสองก็จะเป็น Maxwell Food Center
อืม
พอมีสายสีน้ำตาลมันก็ทำให้สะดวกขึ้น อย่างจะมาวัดใกล้มากถึงเลย ไป
เย่
พอเราไปที่วัดพระเขี้ยวแก้วเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะนั่งสายสีน้ำตาล ไปที่มารีนาบาราจไปลงที่สถานี Garden by the Bay นั่นก็จะเห็นวิวของเมืองสิงคโปร์ค่ะ ถ้าเกิดนั่งรถไฟฟ้าไปลงที่สถานี Garden by the Bay อะแล้วจะไปมารีนาบาราจอะไม่ต้องเดินไกลเหมือนสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มีสายสีน้ำตาลใช่ป่ะ เราจะต้องเดินจากมารีนาเบย์แซนอะตึกเรือ เราจะต้องเดินมาซึ่งมันไกลมาก
อืม
Let's go ง่ายขึ้นไหม
ง่าย มาที่นี่ง่ายสุดแหละเดินน้อยสุดจริง
ถึงแล้ว เลยถึงเลยค่ะ ตรงนี้เป็นข้างวัดนะ ตรงหน้าวัดอยู่ตรงนู้น ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศูนย์อาหารแม็กซ์เวลล์ ตอนที่ไม่มีสายสีน้ำตาลอ่ะ ก็ต้องลงสถานีไชน่าทาวน์ที่มันอยู่สายสีม่วง
อืม
แล้วก็ค่อยๆเดินมาค่ะ
อืม
แต่คราวเนี้ยคือถ้าอยากจะมาวัดนี้ก็ลงสถานีแม็กซ์เวลล์เลย
ไม่ถึง100 เมตร
เออ ใกล้มาก
รถไฟฟ้าสถานีแม็กซ์เวลล์ทางออก 2 จะอยู่ใกล้กับศูนย์อาหารแม็กซ์เวลล์ มาที่นี่แล้วก็ต้องแวะเข้ามากินข้าวมันไก่เจ้าดังซะหน่อยค่ะ
เนียนมากนะไก่ผู้ดีแหละ
ไก่ผู้ดีใช่ปะ
ไก่ผู้ดีไก่ชั้นสูง
เออ ว้าว
อื ม
เป็นไงบ้าง
นุ่ม
ละลายในปากเลยปะ
นุ่มละมุนละลายในปาก
อุ้ยน้ำจิ้มเยอะไปเปล่า
กินแบบคนไทยไงแซ่บ
อร่อยอ่ะ เนาะ
ไปเที่ยวกันต่อค่ะ อีกหนึ่งสถานีที่แหม่มจะพาไป
นั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะคะ ไปลงที่สถานี Garden by the Bay ค่ะ อะไรมันก็ใหม่ไปหมดนะ แม้กระทั่งตู้เติมเงินมาเติมเงินกันเลย วางบัตรลงไป ก็เลือกเป็นเงินสด
เราใส่นี้เลยเหรอ
ใส่ไปเลยจ้ะ มารีนาบาลาดค่ะ ที่นี่ ทางออกหนึ่ง
มารีนาบาราจเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสิงคโปร์ และเป็นแห่งแรกที่อยู่ในเขตเมือง กั้นระหว่างอ่าวมารีนากับทะเล มีสวนสาธารณะเป็นสนามหญ้าขนาดใหญ่อยู่บริเวณดาดฟ้า ผู้คนก็จะมานั่งพักผ่อนกินลมชมวิว ตรงนี้มองเห็นโรงแรมมารีนาเบย์แซนด์แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ด้วยค่ะ แนะนำให้มาช่วงเย็นนะคะ แดดจะไม่ร้อนมาก
อันนั้นอะไรอ่ะ
ว้าว
นะ
ว้าว
นะ
ว้าว
แล้วเนี่ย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 
อันนั้นน่ะ ว้าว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 
แล้วนู้นน่ะ
ว้าว
มีไฟด้วย
โอ้ว้าวมีไฟลุกขึ้นจองละ
ไม่ค่อยจะบ้าเท่าไหร่ ไหนๆก็มา Garden by the Bay แล้วเนาะ เราก็ไปดูโชว์ที่ซูเปอร์ทีค่ะ เดินจากมารีนาบาลาดไปอีก 850 เมตร เดินอีกแล้ว เรามานักเดิน ไปค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย